นะครับขออนุญาตสักครู่ครับ กระบี่จะสวนครับอ้าวอ้าวโอ้ไม่ดีแล้วอ้าวอ้าวยังไงครับยังไงครับโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่เอาครับไม่เอาครับเข้าเข้าครับนักกีฬาทั้งสองทีมเข้าครับเข้าครับ
ยังไงครับ
ขอบคุณมากครับไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอาครับ
โอ้
ไม่เอาครับ
ทางบีลองนี้เดือดเลยนะครับมา
เข้าสนามครับ ผู้ ที่ไม่มีเกี่ยวข้องนะครับขออนุญาตนะครับเชิญเชิญเข้าสนามนะครับเชิญเข้าสนามนะครับไม่เอานะครับไม่เอาครับไม่เอาครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเราเน้นเป็นการสปิริตนักกีฬานะครับไม่เอานะครับ นะครับเรามีสปิริตของนักกีฬานะครับไม่เอานะครับเข้าครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับกาลงครับกาลงครับกาลงนะครับ
โอ้ โอ้จังหวะ
นะครับผู้ที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับเชิญนะครับเชิญออกนอกสนามนะครับเชิญนะครับ นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะครับนะครับ
จะเป็นจังหวะ มีปัญหากันแล้วครับระหว่างอาลีนะครับ แต่ผู้เล่นของเจ้าบ้านลงทางสตาฟครับกลัวไปครับลงสนาม เนี่ยเป็นบิลงครับโอ้
เชิญครับเชิญครับเชิญครับขอบคุณมากครับขอบคุณอย่างสูงครับขอบคุณครับ
สปิริตเจ้าบ้านของทางฝั่งโค้ชนะครับ
นะครับอันนี้เรา นะครับเป็นเกมการแข่งขันนะครับนะปรับนิดเบาหน่อยก็อภัยซึ่งกันและกันนะครับก็ผู้ที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับเชิญครับเชิญนะครับเชิญเข้าสนามครับเชิญครับเชิญครับ
บิลองต้องเบรกสตาฟของตัวเองเลยนะครับในจังหวะสักครู่ครับอันนี้เราต้องชื่นชมในสปิริตของ หัวหน้าผู้ฝึกสอนของทางสมุทรสงครามนะครับ เอารับไม่ได้ครับที่สตาฟลงไป จะหวดแล้วสักครู่ครับ ก็อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับผิดก็ว่ากันตามผิดครับไปออกลูกจังหวะไงก็ ตัดสินกันตามเกมครับจะเหลืองจะแดงก็ว่าไปฮะ แต่ผู้เล่นภายนอกไม่สมควรลงไปในสนามนะครับ นี่ครับสตาฟคนนี้ครับ กลับเลยครับหรือว่ายังไง ผู้ตัดสินพยายามจะเรียกสตาฟคนนี้มานะครับตอนนี้ ไม่ยอมไปด้วยครับ คนนี้นะครับขออภัยครับเนี่ย พยายามจะเรียกสตาฟคนนี้นะครับ เข้าไปชี้แจงเมื่อจังหวะสักครู่ครับว่าแสดงกิริยา ที่ไม่เหมาะสมนะครับ ใบแดงครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนหรือเปล่านะครับโดนใบแดงไปครับ แล้วยังไงต่อครับ ภูมิ พิมพ์วงค์ครับโดนใบเหลืองไปจังหวะ คู่กรณีแล้วครับเนี่ยที่มีปัญหากับทางอาลีนะครับ มันมีปัญหากัน ในเกมนะแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าไปตามเกมอย่างนี้นะครับผิดก็คือผิดนะ แต่ว่าแล้วครับเกมก็ต้อง อยู่ในกรอบกติกาแล้วครับ อาลีโดนใบแดงไปนะครับ
สโมสร